ตัวนี้ สองสามเจ็ด บี นะครับ
ครับ
เป็นตะเกียงทหารของสหรัฐอเมริกา
อืม
ครับผมก็ประจำการอยู่ในกองทัพเรือนะครับ
เอ็ม พี พี Accessory อุปกรณ์เสริมมือถือสายพันธุ์ไทยแท้ ศูนย์ หก สาม สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า แปด หก แปด เก้า เก้า จัดจำหน่ายโดยเจ๊จูเสือป่า อันนี้เป็นคลิปที่สามแล้วซึ่งคลิปวันนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นนี่
ครับ
Family เขาเลย
ครับ
สองสามเจ็ด
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นรุ่นไหนครับพี่เส
อ่า
แนะนำทุกคนหน่อย
ตัวนี้ สองสามเจ็ด บี นะครับ
ครับ
เป็นตะเกียงทหารของสหรัฐอเมริกา
อืม
ครับผมก็ประจำการอยู่ในกองทัพเรือนะครับ
ครับ อันนี้ช่วงผลิตนี่ปีไหนครับ
ปีหนึ่งเก้าสี่สามถึงหนึ่งเก้าสี่สี่นะครับเป็นรุ่นสงครามช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดีเลย
ช่วงสงครามโลกกำลังแบบโอ้โหรบกันแล้วช่วงนั้นนะคนตายทั้งหมดเนี่ยนะครับในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยที่มีตัวเลขปรากฏเนี่ยประมาณทั้งหมดเจ็ดสิบล้าน
สุดยอดไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นพลเรือนนี่แหละ
ทหารไม่เคยตายใช่ไหมพี่
ทหารก็ตายเยอะแต่ว่าพลเรือนตายเยอะกว่า
ครับ
นะครับ บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตประมาณเจ็ดสิบล้านคนก็น่ากลัวก็ผ่านไปแล้วทีนี้รุ่นนี้มันมีโค้ดตีบอกถูกไหมมันก็เลยง่ายแล้วสองรุ่นที่เราก่อนนั้นเนี่ยมีไหมฮะ
ครับ มีครับ รุ่นไม่มีครับ
อ่าอันเนี้ยพูดง่ายว่า รุ่นนั้นนะต้องมีความรู้
ครับ
ต้องดูเป็นว่าอ่าโลโก้แบบนี้นะจะเป็นอย่างนั้นอันนี้รุ่นแรกรุ่นซีรีส์สองดูกระจกดูอะไรกัน
ครับ อ่า พูดพูดถึงปีผลิตใช่ไหมฮะ
ปีผลิต
อ่าปีผลิตถ้าเป็นสองสามเจ็ดยิปอินซอยเนี่ยจะไม่มีตี
ครับ
แต่ถ้าเป็นสองสามแปด บี ก็จะมีตีที่โลโก้อยู่
อ่าจะเห็นอยู่มันเขียนอยู่สองสามแปด
ใช่เพราะว่าแคนาดาเนี่ยเขาจะตีปีผลิตที่โลโก้หมด
อ่า
แคนาดาเขาจะละเอียดเหมือนละเอียดกว่าอเมริกาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้เป็นของอเมริกาแต่ตีปีผลิต
อืม อันนี้เดือนอะไรครับเนี่ยมีเดือนไหมฮะ
มีครับเดือนเจ็ดปีหนึ่งเก้าสี่สี่
โอ้ตามตามละเอียดนี้เลยนะครับนี่ด้านใต้นี้ด้านนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่สี่
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวขอ
อ่า
อันนี้ครับดูได้อย่าแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวครับก็ยกให้ดู
ครับ
นี่นะครับ สี่ สี่เจ็ด
ครับ
ครับสี่นี่คือปีหนึ่งเก้าสี่สี่
ครับ
เจ็ดนี่คือเดือนผลิตนะครับ
อ๋ออันนี้ปีต้องดูตรงนี้ปีเลขตัวเดียวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับตีตัวเดียวคือรุ่นนี้ทำมาแค่ปีเดียว
อันนี้
สั้นมาก
อืม
ครับ
เลยเป็นตะเกียงรุ่นหนึ่งที่ที่พี่เสบอกว่า rare item มากๆของเมืองไทยตัวหนึ่ง
เป็น rare item ระดับโลกเลยครับพี่
ระดับโลกเลย
ระดับโลกครับ
โอ้
คือ rare item ระดับโลกครับ
เพราะว่ามันผลิตแค่ปีเดียวแล้วมันเป็นช่วงสงครามด้วย
ใช่คือ ใช่ดวงเนี้ยลงอ่ารุ่นเนี้ยลงขายใน
ครับ
ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
eBay ไม่ว่าจะเป็นในใน Facebook ของฝรั่งเขา
ครับ
คือว้าวตลอด
อืม
ราคากระฉูดครับ
ราคากระฉูด
ใช่ครับ
ที่เห็นล่าสุดที่มีการซื้อขายนี่ประมาณเท่าไหร่ครับที่ที่ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าพรรคพวกเปลี่ยนมือ สวยๆหน่อย
โหก็มีสองหมื่น up ตลอดนะครับ
อืมก็ถือว่าราคายังไม่แรงนะยังถูกกว่ารุ่นรุ่นอลูมิเนียมเมื่อคลิปก่อน
สอง สองหมื่น สองหมื่น up นี่คือต่าง
basic
ต่างประเทศคือรวมมาถึงบ้านเราแล้วอะไรเงี้ย
ต่อต่างประเทศ อืม
แต่ในเมืองไทยไม่มีใครขายครับ
เมืองไทยไม่มีของขาย
ไม่ ไม่มีใครขาย
ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆราคามันเมืองไทยเท่าไหร่
ใช่ครับใช่พี่
ถูกไหม อ่าจริงๆเนี่ยพวกตะเกียงครับ ใน eBay หรือเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับตะเกียงอ่ะมีพอสมควรนะแต่อย่าลืมว่าการขนส่งเนี่ยโป๊ะมันจะแตกไหมต่างประเทศนะส่งมาจากต่างประเทศค่าขนส่งก็อย่างน้อยก็ต้องมี
ใช่ครับ
สามสี่ พันอะ
ครับและเรื่องภาษีด้วย
ภาษีอีกต่างหาก
ครับ
นั่นแหละ
แล้วก็เรื่องความหายากตัวนี้ในต่างประเทศก็ไม่ใช่มีมาบ่อย
อืม
คือนานๆจะหลุดมาให้เห็นทีนึงครับ
อืม
หลุดมาก็ว้าวตลอด
อ๋อ
คือนักสะสมฝรั่งเองก็จับตามองเหมือนกัน
ครับรุ่นนี้สังเกตยังไงครับเป็น สองสามเจ็ด บี
นี่เลยครับนี่ที่คอ
อ๋อดูตรงนี้เลยดูที่คอเขาระบุเลย
ใช่ครับ
สองสามเจ็ด บี โอ้ก็ง่ายอีกมีปีพร้อมเลย
ครับ มีอ่าเขียนรายละเอียด
แคนซัสเลยโรงงาน original
โรงงานใช่ครับคราวนี้ <coughs> รุ่นนี้เนี่ย จุดเด่นเขาก็คือว่า คอตีรุ่น
ตีรุ่น
อ่าคอตีรุ่นก็คือรุ่นชัดเจนว่า สองสามเจ็ด บี
ครับ
ทำด้วยเหล็ก
เห็นอันเนี้ยรู้แล้วสองสามเจ็ดแต่ว่ามันมีย่อยอีกไหมปีอื่นอย่างเงี้ยไม่มี
สองสามเจ็ด บี มีรุ่นเดียว
มีรุ่นเดียวเลยไม่มีรุ่นอื่นที่อื่นแคนาดาอะไรไม่มี
รุ่นเดียวครับ ไม่มีครับสองเจ็ด
อ๋อ
บี มี ยู เอส ที่เดียว
อืม
แล้วก็คอเป็นเหล็กกระเช้าเป็นเหล็ก
ครับ
ครับแล้วก็เคลือบด้วย zinc
อ๋ออันนี้เคลือบซิงค์
เนี่ยนี่คือ zinc เดิมยังอยู่สภาพถือว่าดีดีมากๆครับตรงนี้
อืม ครับ
แล้วก็ ชุดสูบจุดเด่นก็คือชุดสูบเนี่ยก็จะเป็นชุดสูบที่เป็นฝาเกลียว
ครับ
ฝาเกลียวเหมือนเหมือนของตะเกียงทหารบกเหมือนสองห้าสองซีรีส์สองห้าสอง
อืม ครับ
ครับผม
ก็คือหมุนหมุนหมุนเกลียวมาแล้วก็ค่อยสูบเข้าไป
อ่า ไม่ใช่เกลียวนี่หมายถึงว่าเราหมุนเวลาเราเปลี่ยนหนังสูบ
อ๋อเวลาเราเปลี่ยน
ใช่ครับแต่เช็ควาล์วก็ยังอยู่เหมือนเดิมข้างในไงครับเช็ควาล์วก็ยังอยู่เหมือนเดิมข้างใน
อ๋อโอเค อืม
แล้วก็แป้นแป้นก็จะเป็นแป้นเล็ก
ตัวนี้
อ่าจะต่างจากสองสามเจ็ดธรรมดา
อืม
เป็นแป้นเล็กแล้วก็เป็นโป๊ะตรงโป๊ะตรงโลโก้พระอาทิตย์เขียวแล้วก็ มีสกรีนสองด้าน
อ่ามีไพเขียนไพเล็ก
เป็น ไพเล็ก Made in ยู เอส เอ ด้วย
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าเขียนไพเล็กแล้วก็ Made in Canada
ไม่มีครับ
คนละรุ่นเลย
ไม่ไม่มี
ไม่มีด้วย
ไพเล็ก Made in Canada ไม่ไม่เคยเจอไม่เคยแคนาดาจะไม่ตีไพเล็กข้างหลัง
ไม่มี อ๋ออ่าสังเกต
เขาจะเป็นโป๊ะพระอาทิตย์เขียวอย่างเดียว
ตอนนี้เผื่อเป็นความรู้เพราะบางทีเนี่ยพอตอนเนี้ยตะเกียงอาจจะ พึ่งมาเขาเรียก popular ส่วนใหญ่เนี่ยรุ่นที่ popular มากๆอ่ะจะเป็นพวกเขาเรียกว่า season
ครับ
อ่าพวกผู้หญิงสาวๆเนี่ยเล่นกันเยอะตะเกียงรุ่นนั้นแต่เนี้ย
ครับตะเกียง
รุ่นใหญ่หน่อยเขาจะมาเล่นพวกนี้
<laughs> อ่า
อ่า
season เป็นตะเกียง camping อะไรประมาณนั้นใช่ครับ
แคมปิ้งอ่าครับ
ก็แล้วแต่คนชอบแนวแนวไหนนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เอ่อ ดวงเนี้ย เขียนไว้ชัดเจนว่าจุดด้วยน้ำมันก๊าซอย่างเดียว
อ่า kerosene only อ่าน้ำมันก๊าซเท่านั้น
ใช่ครับ น้ำมันก๊าซเท่านั้นคือผมเคยเอาไปลองจุดอ่าเบนซินขาวแล้วนะ
เป็นไงฮะ
ไม่สว่าง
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 แต่จุดได้อยู่
จุดได้ครับ
อืม
ก็คือผมตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะมันเหมือนสองสามเจ็ดปกติไหม
อ่า
คือสองสามเจ็ดปกติเนี่ยจะจุด
มันใช้ได้หมดอเนกประสงค์
อะไรก็ได้สว่าง
น้ำมันอะไรก็ได้
จ้าหมด
อ่า
จุดผมก็เอาน้ำมันเบนซินขาวไปใส่ปรากฏว่าแสงไม่สว่าง
ครับ โอ้
ก็คือวิเคราะห์อาจจะเป็นที่เข็มกับนมหนูเขามีขนาดเล็กอะครับ
อืม
มีมีขนาดเล็กเหมาะสำหรับน้ำมันก๊าซอย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าจุดน้ำมันก๊าซแล้วนี่แสงจะดีมากแสงใสแสงสวย
อืม ครับ
ก็เหมือนที่ผมส่งคลิปส่งคลิปให้พี่พี่เจมส์ดูเนาะอ่าครับ
ครับผม
อย่างนั้น
อืม อันนี้ วิธีพิจารณารุ่นนี้ ถ้าจะซื้อก็ต้องดูที่ตูดก่อนเหมือนเดิม
อ่าดู
ตูดโป๊ะ
ได้ดูตูดดูหัว
ดูหัว
อ่าดูหัวดูรายละเอียดรุ่นนี้ต้องดูรายละเอียดหนักหน่อย
ครับทำไมครับ
เพราะว่ามันมันไม่เหมือนสองสามเจ็ดทั่วไปพี่
มีปลอมไหม
ปลอมไม่มีปลอมไม่มีครับ
ยังไม่เห็น มีจำแรง
จำจำแรง <laughs> จำแรงก็
เอาคอรุ่นนู้นมาใส่รุ่นนี้เอาถังรุ่นนู้นมาใส่ให้มันเหมือน
เอ่อ จำแรงก็เหมือนเป็นตะเกียง custom มีอยู่ก็คือทำเป็นถังเขียว
อ่า ครับ
เฉยๆฝรั่งก็เคยทำนะพี่
คัสตอม
custom ก็คือทำเป็นถังเขียวลักษณะเอาเหมือนแต่ไม่ใช่
อืม อืม
ก็คือเราต้องดูเอกลักษณ์อ่ะคือดูกระเช้าดูคอคอนี่สำคัญมากนะพี่
รุ่นนี้คอสำคัญ
คอที่เขียนว่าสองสามเจ็ด บี เนี่ย
อืม
มันหาไม่ได้
อ๋อเพราะของมันน้อยอยู่แล้ว
คือไม่ ไม่เคยมีใครเอามาแยกขาย
แล้วรุ่นนี้ที่เป็นคอแบบนี้ไม่ตี ไม่ตีรุ่นแบบเป็นคอเรียบๆมีไหม
ไม่มีครับ
อ๋อก็ต้องตีหมดเพราะเราผมจะเอาคอเรียบๆแล้วมาตีสองสามเจ็ด บี เนี่ยก็ไม่ได้ยาก
ไม่มีไม่มีครับ
ยาก
ตียากเพราะมันตีหลายเยอะเหมือนกันนะพี่
อืม
รายละเอียดแล้วอย่างหนึ่งคอเขาเป็นเหล็กด้วยเขาไม่ใช่ทองเหลืองถ้าเป็นรุ่นใหม่เป็นทองเหลืองไงพี่
อืม อืม ปลอมยากเนาะเพราะอย่างเวลาตีเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีมันตีแล้วโค้งมันต้อง แบน
ถูกต้องแบนแล้วค่อยม้วน
แล้วแล้วแล้วตีแล้วมาม้วน
ใช่ครับ
เอาละตัดปัญหาเก๊ผมว่าดีอยู่วงการหลายวงการมันเจอได้แบบว่า <laughs> ต้องระวังอันนี้เผื่อเผื่อไว้สำหรับมือใหม่ว่าเอ๊ะโดนหลอกขายผิดรุ่นเจอเยอะแค่ไหนครับรุ่นนี้ มากน้อยแค่ไหนที่บอกว่ามีเอาเอาในเมืองไทยก่อนที่ประสบการณ์ในวงการเพื่อนเล่นกันเนี่ยเล่นมาสิบปีเนี่ยเห็นกี่ดวง
เจ ผมว่าบ้านเรามี ไม่น่า ผมไม่น่าเกินยี่สิบนะพี่
ไม่น่าเกินยี่สิบ
ไม่เกินอ่ะ
ราคาถูกกว่าสองรุ่นเมื่อก่อนเมื่อกี้ที่โชว์แต่หายากกว่า
หายากกว่าครับ
เอ้ยทำไมปกติรุ่นมันหายากกว่ามันต้องแพงกว่าสิ
อืมเป็นตะเกียงที่ คือผมว่ามันไปตามกระแสเมืองนอกมากกว่า
อื
เพราะรุ่นนี้เมืองนอกเขายังพอ
ม
พอให้เห็นไงพี่
อ๋อ
อ่าแต่แต่บ้านเราเนี่ยมีมีน้อยบ้าน
น้อย อ๋อเมืองนอกพอมีแต่บ้านเรายังมัน
เมืองนอกพอมีแต่ก็ไม่ได้มีเยอะมากมายพี่ครับก็เป็นตัวเก็งสะสมของเขา
ครับ อืม เดี๋ยวขออนุญาตมาเทียบเลยแล้วกันคนจะได้เห็นภาพอ่า
ครับ
เปรียบเทียบวันนี้ เป็นคลิปที่สามนะ ซีรีส์ซีรีส์ตะเกียงในวันนี้ ก็จะมี
เป็นตะเกียง
อ่ามีอยู่ ที่พี่เสเอามาเนี่ยมีอยู่สามรุ่นนะครับเปรียบเทียบกันอ่าพี่เสไล่ทีมีรุ่นไหนบ้างอ่ารุ่นนี้ตอนแรกเราตัว อี พี แรกเราพูดถึง ตัวนี้ขวาสุด
ครับตัวนั้นเป็นสองสามเจ็ดยิปอินซอยครับ
อ่า สองสามเจ็ดยี่สิบซอยอันเนี้ย ของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
ไม่มีต่างประเทศเลย
ก็คือนำเข้ามา
นำเข้ามาแล้วก็มาตีตาอ่าตีแบรนด์ตรงนี้นะครับ
มาตีแบรนด์ไทยใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ของของไทยแบรนด์ไทย
ครับ
คือผม มีพี่คนหนึ่งเขาเคยเอาแป้นแป้นแป้นบิดนะครับเป็นเพจอะ
ครับ
ไปโพสต์ใน Coleman Collector ที่ต่างประเทศนะครับที่ ยู เอส อะ
อ่าแป้นอ่าโอเคบันบิด
ว้าวครับพี่
เหรอ
ขอซื้อครับพี่ทักมาถามยูมีขายไหม
อืม อ่า
อยากได้ <laughs> เราก็บอกว่ามันคือ
ฝรั่งก็อยากเก็บแล้วตามพูดง่าย
ใช่ก็คือเราก็บอกว่ามันเป็นของประจำบ้านเรามีมาขายมานานแล้วเมื่อเจ็ดสิบปีนี่ไงฝรั่งเขาก็เพิ่งรู้
อืม ครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้
อืม
สองสามแปด บี
ครับ
สองสามแปด บี นี่เป็นตะเกียงอ่า rare item ระดับ worldwide พี่
Worldwide
ใช่ครับ
ถ้าสามตัวเนี้ย Worldwide เนี่ยตัวนี้แพงสุด
ใช่ถูกต้องครับ
แพงสุดหายากสุดด้วยป่ะ
แพงสุด
World Worldwide สุดเนี่ย
อ่าหายากสุดไหมผมไม่แน่ใจเรื่องความหายากพี่แต่
อืม
มันมีขายน้อยอ่ะ
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่
มีออกมาในตลาดน้อย
ใช่ที่เมืองนอกอ่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้ตัวนี้มีน้อยกว่า
ตัวนี้ยังเจอเจอบ่อยกว่า
พอเจอบ้างแต่ว่าไอ้ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ของไทย
ไม่ใช่ของไทยครับใช่
อ่าแต่เรานำเข้ามา
นำเข้ามาครับ
ถ้าในเมืองไทยตัวนี้ค่อนข้างน้อยเลยแหละ
เนาะไม่เกินยี่สิบดวงแน่ๆตัวนี้เยอะครับพอพอให้เห็นอยู่
อ่าแต่ตัวนี้ยังพอมี พอให้เห็นอยู่
คืออยู่ในมือนักสะสมที่เป็นรุ่นเก่ากับเซียนใหญ่ก็เยอะเขาก็จะเก็บไว้
แสดงว่าแนะนำนะใครสะสมแล้วแบบว่าชอบแบบว่าเขาเรียกว่าพวก hunting อ่ะ พวก hunting หมายความว่าถ้าคุณอ่ะมีโอกาส เจอก็คือมีโอกาสเจอตัวนี้มากแล้วราคาดีถ้าเจอสวยๆ เนี่ยนี่ผมการันตีว่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่น แน่นอนพูดง่ายๆว่าเดิมนะอันนี้เดิมเดิมอ่ะสภาพ minimum เนี่ยสอง สองหมื่นห้า สามหมื่นเนี่ยคุณขายได้แน่นอน
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันสุดยอดเลย เอ็น โอ เอส อะผมการันตี ห้าหมื่น เลยแล้วกัน เอ็น โอ เอส
<laughs> ผมว่า
มันมีมันมีอยู่มันมีอยู่แต่ว่า
มี มี มีแน่นอน
ตอนนี้ไม่มีอ่ะใครมี เอ็น โอเอสมาเนี่ยผมว่า
ใช่ครับ
ห้าหมื่น มีคนสู้อาจจะไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกอาจจะมีอีกหลายคนเลยที่สู้ถ้า เอ็น โอ เอส นะถ้ามันมาจริงๆนะ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ราคาสะสมประมาณเท่าไหร่ครับคร่าวๆ
ผมว่า ขั้นต่ำต้องมีถ้าเกิดสภาพผมเนี่ยนะ
อ่าสภาพนี้
ต้องมีสองหมื่นขึ้นนะครับเอง
อ่าแสดงว่าอันนี้กับอันนี้เนี่ย ไปเลี่ยๆกันแต่ความหายากในเมืองไทยตัวนี้ยากยากสุดอ่า
ตัว ตัวนี้หายากกว่าคือตัวเนี้ย อ่าคนเก็บสองสามเจ็ดเนี่ย
อืม
จะขาดก็ขาดตัวนี้แหละพี่
นี่เขาเรียกว่าตัวติดเลย
ตัวเนี้ยต้องตัวเนี้ยต้อง
ตะเกียงตัวติด
ใช่ต้องขาดขาดตัวเนี้ย
อาจจะมีรุ่นนี้อาจจะมีรุ่นนี้ตัวเนี้ยก็ถ้าอยากจะมีให้ครบก็หายากหน่อย
Coleman สองสามเจ็ด บี ถือว่าเป็นตะเกียง rare item นะครับเป็นตะเกียงทหารกองทัพเรือสหรัฐ ดวงนี้เดือนเจ็ดปีหนึ่งเก้าสี่สี่นะครับ สภาพผมว่า ถือว่ายังสวยเลยนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ สียังสภาพ ถือว่าโอเค ถังเป็นถังทองเหลืองนะครับ ไม่มีบุบ นะครับเท่าที่ดูไม่มีบุบนะครับ คอกระเช้า คอกระเช้าเป็นเหล็กนะครับ ชุบซิงค์เนี่ยซิงค์ยังอยู่ครบเลยนะครับกระเช้าก็เหมือนกันนะครับ โป๊ะเป็นโป๊ะพระอาทิตย์เนี่ยโป๊ะพระอาทิตย์เขียวนะครับ ด้านหลังเป็นไพเล็กนะครับ แท้ อ๋อหมวกยังถือว่าสภาพสวยมาก ก็มี กระเทาะบ้างนะครับ มีกระเทาะบ้างนิดหน่อย ถ้าเป็นในด้านสองสามเจ็ดแล้วถือว่าโอ้หมวกนี่สภาพสวยเลยนะครับเพราะว่าหาหมวกสวยอย่างนี้ยากมาก แป้นบิดเดิมแป้นบิดเดิมนะครับ สูบเดิมสูบเดิมเป็นแบบสูบเกลียวนะครับเหมือนของทหารดูถ้วยฮอก็ยังเป็น ซิงค์ก็ยังอยู่ครบนะครับ ที่เคลือบไว้ ให้ดูรุ่นนะครับ Coleman สองสามเจ็ด บี นะฮะชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ก้นถังก็จะตีปีนะครับหนึ่งเก้าสี่สี่ เดือนเจ็ดนะครับ
ยากหน่อยเพราะว่าในเมืองไทยมันไม่มี
คือ คือวันนี้ผมลืมหยิบรุ่นแรกมาให้พี่เจมส์ ก็คือด้วยความรีบด้วยจะเป็นสองสามเจ็ด
อ๋อ ครับ
เอ ตัว พีว
อืม
ที่ที่ผมคร่าวๆไปแล้วนั่น
ครับ ครับ
อันนั้นคือจะตีที่คอว่าสองสามเจ็ด เอ
อืม
ตัวนั้นเนี่ยเอาเล่าเล่าได้ไหมพี่ไม่ต้องมีตะเกียง
เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
ก็คือเป็นตะเกียงที่ทำแป๊บเดียวปีสี่ศูนย์สี่หนึ่งปุ๊บเข้าภาวะสงครามพอดี
อืม โอ้
หยุดผลิต
ครับ
มันก็เลยศูนย์แบบเขาเรียกอะไรพี่มันก็เลยถูกเอาไปใช้แล้วไปเก็บไปแขวนไว้อะไรเงี้ย
อืม
จางหายไปพอมาโผล่อีกทีก็
ครับ
สองสามเจ็ดก็โผล่อีกทีก็ปีสี่ห้าพี่
อ๋อเป็นช่วงที่แบบมีมีมาช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปเลยแล้วไปโผล่สี่ห้าก็มานี่เลยพวกพวกนี้สี่สี่
สี่อ่ะจะมาโผล่นี่ก่อนสี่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 คืออยู่ๆก็มาเป็นเกียงทหารเลย
อ่า อ่า
แล้วก็พอสี่ห้านี่เป็นตะเกียงของเรียกของประชาชนทั่วไปอ่าประมาณนั้นนะครับพี่
อื ม
แต่ว่าโผล่มาก็เป็นถังสีนะพี่
อ๋อถังสี
ครับคือจะเกิดว่าจะคุยเรื่องของ
อืม เดิมเดิมแบบนี้
ใช่ก็คือคุยเรื่องสองสามเจ็ดเนี่ย ถ้าถังสีเนี่ยก็จะอยู่ช่วงระหว่างเอ่อปีหนึ่งเก้าสี่สองถึงหนึ่งเก้าสี่เจ็ด
อื
ทั้งแคนาดาแล้วก็ ยู เอสยู
ครับ
เอส ก็จะเป็นสีเขียวเข้มนี่
ครับ
ถ้าแคนาดาก็จะเป็นสีเขียวอ่อน
ครับ
พาสเทลก็จะเป็นสีซีโฟมอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะเล่าให้ฟังใหม่
อืม ได้ได้เลย ตัวนี้ก็การดูแลรักษาก็เหมือนทั่วๆไปสามตัวนี้สามตัวเนี้ยเหมือนกันหมดแหละนะ
ใช่ครับ
ยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวที่เขามีพ่นไฟมา
ใช่ครับ
สงสัยจะแพงลงมาพ่นไฟนี่แหละ
เป็นเอกลักษณ์ไงพี่
แล้วก็โป๊ะเขาก็เขาจะทรงเขาสวย
ครับ
เป็นเป็นคว้างๆหน่อยเนาะ
ครับ
อืม
ปลาก็แพงที่ตรงนี้ครับหัวเป็นมีเนียมด้วยตัวมีเนียมมัน มันไม่ผุอะพี่
ครับ
มันมันไม่ผุแต่ว่า ดวงเนี้ย โชว์ได้ทั่วโลกทีนี้สามดวงเนี้ยโชว์ได้ทั่วโลกหมดเลยพี่
อืม ตอนนี้ก็สามสามดวงนี้ถ้าใครสงสัยหรือใครมีแล้วไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันใช่สามรุ่นนี้หรือเปล่าก็สามารถติดต่อพี่เสได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ที่บอกไปก็คือ Facebook นะครับ แล้วก็นี่ตามนี้เลยผมจะขึ้นรูป Facebook ให้ดูนะครับ แล้วก็ YouTube ย้ำอีกครับ YouTube ชื่ออะไรครับเพื่อไปตามต่อใน YouTube
อ่าพี่เสวาไรตี้นะครับ
พี่เสวาไรตี้ภาษาไทย
ครับภาษาไทยเลยครับ
อ่าหรือถ้าเกิดพิมพ์ว่าสองสามเจ็ด Family เจอป่ะ
ไม่เจอครับ
เออที่หลังต้อง hashtag
แต่แฮชแท็กใช่
แฮชแท็กใน YouTube ด้วยสองสามเจ็ด
ครับ
Family แล้วก็น่าจะได้ตามเจอ
ครับ
เพราะว่าพี่เสเขาก็มีแบบตะเกียงเศรษฐีสมัยก่อนอะไรเงี้ยมีก็มีหลายคลิปผมก็ไปเจอพี่เสก็เจอนี้ก่อนนะครับแต่แต่มาเจอกันที่ได้คุยกันก็คือเจอในกลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มตอนเนี้ยใน
ครับ
Facebook เยอะมากนะตะเกียง
เยอะจริงครับ
มีเป็นร้อยร้อยกลุ่มนะ
ใช่ครับเป็นตะเกียงเยอะคือเมื่อก่อนจะเป็นกลุ่มใหญ่ไม่กี่กลุ่มพี่เจมส์
ฮะ
ตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าอ่าคนจะเล่นเยอะก็เป็นกลุ่มย่อยจังหวัดแล้วคันนี้
อืม ครับ
เป็นจังหวัดนู้นนี่นั่นอ่าเป็นจังหวัดเป็นภาคเป็นโซนแล้ว
ภาคนู้นภาคนี้อ่า กลุ่มตะเกียงศาลายาก็มี
อ่าใช่พี่
ผมว่าตอนแรกก็ดูว่าอยู่ศาลายาก็อ้าอยู่ใกล้ๆนี่หว่านครปฐมเหมือนกันเดี๋ยวนัดเจอกันบอกโอ้ผมอยู่กบินครับโอ้โห นี่วันนี้เลยต้องมาครับเพราะว่าวันนี้ผมถือว่าผมได้รับ ตะเกียงไปสะสมหนึ่งดวง เนื่องจากว่า เขาเรียกว่ามีบุญสัมพันธ์กันอ่า
ดวงนี้บอกเลยคือ ผมไม่เคยแบ่งตะเกียงสองสามเจ็ดบีให้ใครนะพี่
อืม
<laughs> คือดวงนี้ตั้งใจจะให้พี่เจมส์ก็คือเห็นพี่เจมส์เริ่มเข้ามาสะสมเนี่ย
ครับ
ก็เอาของดีไปเลยดีกว่าเพราะว่า
ครับ
ก็คือจะได้เป็นตัวที่ ยังไงล่ะพี่ก็คือหมายความว่าจะได้ของของดีที่ของเก่าของสะสมแล้วพี่เจมส์เป็นเป็นเป็นคนสะสมของอ่ะ
ครับ
ไม่ไม่ใช่พ่อค้าอะไรเงี้ยแล้วก็ควรที่จะไปอยู่กับคนสะสมอะไรประมาณนี้
ครับ บางวันเราก็เป็นส่งวิญญาณพ่อค้านะแต่ไม่ใช่พวกนี้แน่
อ้าวเหรอพี่ อ๋อ
หมายความว่าบางครั้งอ่ะมันมีสามตัวห้าตัวแบบมันเจอแล้วรู้รู้ว่าใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
เราเวลาเราไปเจอโอ้อันนี้หายากมันก็ต้องซื้ออ่ะ
ครับ
ธรรมดาแล้ววันหนึ่งก็ไม่แปลกที่แบบพอซื้อไว้แล้วก็มีคนมาขออ่ะอย่างเงี้ย
ผมก็ขายพี่
แบ่งบ้างเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเงินไม่จมแล้วก็ที่บ้านไม่มาบ่นด้วยว่าอ้าวซื้อมาไม่เสียไปไปเปล่าประโยชน์
ใช่ครับ <laughs> ผมก็ขายก็คือเหมือนกันนะครับ
อ่า นิดๆหน่อยเพราะบางทีเราเหลือไงมีเราเราซื้อมาซ้ำเพราะว่าบางทีเราเหมือนกับว่า
ใช่
เราซื้อเพิ่มเพราะว่าเจอตัวที่อาจจะสวยกว่าสมบูรณ์กว่า
อ่าใช่ใช่
อันนี้ผมเป็นนะอย่างพระเครื่องหรือเหรียญอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ถ้าเมื่อเมื่อไหร่ผมเจอเนี่ยผมเจอเหรียญที่สวยกว่าเนี่ยแพงผมก็ต้องซื้อซื้อเสร็จปุ๊บพอมันมีตัวรองปุ๊บคนเขาจะรู้แล้วเอ้ยพี่พี่มีตัวนี้เพิ่มแล้วใช่ไหมผมตัวขอนี้นะว่าผมก็ขาดตัวนี้ก็เป็นเรื่องปกติในวงการนะครับมันก็อาจจะมีบางคนที่เขาเก็บเก็บอย่างเดียวแต่ว่าส่วนใหญ่ครับเก็บเนี่ยมันต้องเขาเรียกรักษาระยะ
ครับ
เวลาหนึ่งแล้วก็อนุรักษ์ต่อก็แบ่งปันกันไปมันก็จะได้บางคนอ่ะถ้าเกิดตะเกียงหายากนะไปอยู่กับใครเนี่ย คนใดคนหนึ่งหมดเลยนะวงการไม่สนุกหรอก
อ่าครับใช่
เพราะคนอื่นเขาก็ไม่มีสนุกบอกมันไม่รู้ว่ามันไปตามที่ไหนแล้วก็ มันก็จะแคบลงเรื่อยๆคนก็เลิกเล่นมี
เพราะเพราะว่าหาเล่นไม่ได้
หาเล่นไม่ได้มันก็จะเบื่อเหมือนผมสมมติว่าผมอยากได้รุ่นเนี้ย คนมีมีเยอะไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วคนไม่มีคือไม่มีเลยมันก็เบื่อแล้วเล่นอย่างอื่นดีกว่าที่มันยังแบบ
ไม่มีพวก <laughs> ก็อย่างสองสามเจ็ดพี่ผมตอนแรกกับผมเล่นผมก็เล่นอยู่คนเดียวแหละแต่ตอนหลังเนี่ยเราก็
เออใช่ ครับ
กระจาย
อื
กระจายคือให้ต้องการของให้กระจายให้เพื่อนคนนู้นคนนี้เล่นอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยเป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่มาพอสมควรนะครับพี่
ม ครับ อืม
ก็เล่นกับตะเกียงพวกนี้แหละ
ก็ผมว่าคนเล่นตะเกียงตอนนี้นะเอาเฉพาะที่กลุ่มใหญ่สุดอะแสนสี่
ชั้นสี่ใช่ครับ
ประมาณแสนสี่กลุ่มย่อยๆอีกเยอะแล้วกลุ่มคนที่เล่นแต่ยังไม่อยู่ในกลุ่มอะคือแบบเป็นพวก
ใช่ครับ
ไปอยู่กลุ่มแคมปิ้งไม่ได้ลงลึกตะเกียง
อ่าฮะ
โอ้ผมว่าอันนี้หลายแสน
เยอะมากใช่ครับ
อันนี้หลายแสนคนแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเก็บตะเกียงเนี่ยเป็นหนึ่งในงานอดิเรกซึ่งผมว่ายุคนี้คนออกไปแบบสัมผัสธรรมชาติมีตะเกียงมีเต็นท์ดีๆมีเมื่อก่อนนอนลำบากนะกางเต็นท์อ่ะเดี๋ยวนี้
ใช่
ในเต็นท์ก็อ่ะมีแบบ
มีทุก
เป่าเตียงลมมีอะไรโอ
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
มีทุกอย่างแล้วแล้วก็ ไปหน้าหนาวเนี่ยไม่ต้องติดแอร์
<laughs> ใช่
มันเย็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเลยไม่แปลกใจว่า
ใช่ครับ
ตะเกียงมาพร้อมกับคนที่มีความสุขกับการไปตั้งเต็นท์แคมปิ้งซึ่งเป็นเทรนด์นิยม
ครับ ครับ
มาในยุค สองถึงสาม ปีนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับคลิป อี พี เกี่ยวกับตะเกียงจะมีอีกเมื่อไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับขึ้นอยู่ว่า มีเวลากันหรือเปล่าทั้งสองคนนะครับก็ไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้ที่มาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็แบ่งตะเกียงใครอยู่กรุงเทพก็มาขอชมได้ที่ siamcoin นะครับ แต่ว่าไม่จุดให้ดูนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ